ว้าย
อะไร โอ้ยเหนื่อย เหนื่อย เหนื่อย
เอากระเป๋าไปซื้อขนม
อ่ะ
มา
มั่วมั่วนี่ของมั่ว
กินน้ำ
กระดูกกระดูก
อยากกิน ของเพื่อน
ให้น้องกินมั่งแต่ไปกินหมดอ่ะ
มา
ให้หมาพี่แอฟดูปื้มไอ้แป้งให้หมาพี่แอฟ
เล่
ไอ้ดิ้งมั่งอะ
มูลองแป้ง
ดูเขากอง
ว้าวมีมดเพ
ดูมานี่
บอก แม่
เด้ง นางนางนาง เก่งจังเลย
โอ้ยเบิ้ม ออกมาออกมาออกมา มาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็วออกมาเร็ว เกาะแน่นเลย คาลิมันออกฤทธิ์
โอ้ยเดี๋ยวลงไม่ได้นะ
อ้าวว้าวโดนมันกัดแล้ว มันออกฤทธิ์แล้วดู โอ้ยเจ็บจังเจ็บจังเจ็บจัง